คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ หรือกปช ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางการพัฒนาด้านการประชาสัมพันธ์ทั้ง สี่ แนวทาง ผ่านกลไกการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการในกปช สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้ว ในฐานะฝ่ายเลขานุการกปช ระดับจังหวัด ได้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดำเนินงานและบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ อย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด ตามหน้าที่และอำนาจของคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัดที่กำหนดไว้ มุ่งเน้นการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสาร ที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประกอบด้วย ห้า มิติการสื่อสาร ได้แก่ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ แบ่งเป็น สาม เรื่องหลัก ได้แก่ นโยบายและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ โครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ การส่งเสริมการค้าการลงทุน เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศ สอง ด้านสังคมคุณภาพชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แบ่งเป็น ห้า เรื่องหลัก ได้แก่การแก้หนี้ทั้งระบบ และสนับสนุนการครอบครองสิทธิในที่ดินทำกิน การพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขแบบครบวงจร การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด การเสมอภาคเท่าเทียมของประชาชน การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม ด้านความมั่นคง แบ่งเป็นสองเรื่องหลัก ได้แก่ การดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ การจัดการด้านความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ สี่ ด้านการบริหารงานภาครัฐ แบ่งเป็นสองเรื่องหลัก ได้แก่ การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน การพัฒนาระบบราชการสู่รัฐบาลดิจิทัล ห้า ด้านซอฟต์พาวเวอร์ แบ่งเป็นสองเรื่องหลัก ได้แก่ นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ โครงการ โอ โฟส หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ หรือ One Family One Soft Power และประเด็นการประชาสัมพันธ์ที่โดดเด่น หรือไฮไลท์ ของจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้ว ในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับทราบแนวทางการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ระดับหน่วยงาน และเครือข่ายสื่อมวลชน ได้นำประเด็นต่างๆ ไปขยายผล สอง จัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ฝ่ายเลขาได้รวบรวมแผนงาน โครงการ กิจกรรมครบทุกมิติการสื่อสาร โดยได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และได้บริหารจัดการข้อมูลข่าวสารที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญ ผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ หลากหลายรูปแบบ และผ่านช่องทางสื่อต่างๆ ทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างกว้างขวาง